มันก็มีโอกาสที่จะพลิกกลับมาเป็นฝ่ายชนะเนี่ยมองสูตรนี้ยังไงบ้าง
คือผมว่าสูตรการคำนวณการตั้งรัฐบาลมันมีหลายสูตรอยู่แล้วที่เขาคำนวณกันนะครับในส่วนนี้ก็อยู่ที่จะออกมาดีไซน์แบบไหนมากกว่านะครับตรงส่วนนี้ผมไม่กล้าไปพูดถึงขนาดตรงส่วนนั้นเพราะเราเองก็ต้องให้พรรค ที่เขาได้ที่กำลังจัดตั้งกันอยู่เนี่ยให้เขาจัดตั้งเขาให้ได้ก่อนนะครับในส่วนนี้
มองปัญหาเรื่องของการแย่งชิงตำแหน่งเก้าอี้ประธานสภาของก้าวไกลกับเพื่อไทยยังไงบ้างคะสุดท้ายแล้วคิดว่าน่าจะตกลงกันได้ไหมคะ
ผมว่า ต้องถามเขามากกว่าเขาก็ประชุมกันบ่อยมากกว่าผม นะฮะเพราะผมไม่เคยเข้าประชุมกับเขาผมอยู่คนละข้างกันอยู่แล้วนี่ครับผมไม่ได้ประชุมกับเขานะฮะ
จากประสบการณ์นะคะคิดว่ามันจะจบไหมคะหรือว่าสุดท้ายแล้วอาจจะต้องฟรีโหวตในที่ประชุม
ผมว่าในส่วนนี้เป็นตำแหน่งประมุขของฝ่าย นิติบัญญัติเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับพวกผมเองผู้แทน500คน จะเอาใครมาเป็นประมุขในฝ่ายนิติบัญญัติก็ต้อง เหมาะสมกับพวกผมนะถ้างั้นหน้าตาพวกผมก็จะไปมองประเทศอื่นเขายังไงครับนะฮะในส่วนนี้
เหมาะสมในที่นี้ของคุณสุชาตินี่ต้องเป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าก็ต้องที่ยอมรับของคนทั่วๆไปของสส500คนนะครับนะฮะ
เรื่องของพรรษาตอนนี้มีการคุยเรื่องของพรรษาน้อยพรรษามากอันนี้เกี่ยวข้องไหมคะ
ตรงส่วนนี้ผมว่าอยู่ที่คะแนนโหวตมากกว่าว่าใครได้มากกว่ากันเรายึดมั่นกติกาในสภามากกว่านะครับ
ทางด้านรวมไทยนี่มีแผนจะเสนอชื่อประธานสภาแข่งไหมฮะ
เราคงไม่ เราคงต้องมีมารยาทพอนะเราคงไม่ถึงขนาดนั้นนะคาดการณ์ว่าเป็นอย่างนั้น
เห็นมีชื่อท่านสุชาติตันเจริญเข้ามาด้วยค่ะอันนี้ถ้าเกิดมองไปท่านสุชาตินี่เหมาะสมไหมคะ
เอาโดยส่วนตัวแล้วอยู่จังหวัดติดกันนะฮะโดยส่วนตัวเราเองก็รู้จักกันเราก็คิดว่า อันนี้ถามในนามส่วนตัวไม่เกี่ยวกับพรรคนะครับผมว่าท่านก็ คุณวุฒิวัยวุฒิประสบการณ์ท่านก็สูงไงนะฮะแล้วก็ ผมว่าผู้แทนที่ผ่านมาหลายสิบปีก็ ท่านก็เป็นผู้ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของสภาของบ้านเมืองนะครับแต่ในส่วนนี้ในส่วนตัวผมนะผมพูดในส่วนตัวผมนะครับ ถ้าผมเป็นประมุขเป็นหัวหน้า ในฝ่ายของประธานรัฐสภาผมก็ต้องยอมรับเขาสิครับเพราะผมเข้ามาเป็นผู้แทนหลังเขาหลังท่านแล้วผมก็รู้ว่าท่านผ่านอะไรไปเยอะแยะครับ มีตรงอื่นไหม